ซึ่งวันนี้นะเพนเดอร์จะพาไปถ่ายภาพพลุกัน ทุกคนอยากรู้ไหมว่าถ่ายพลุยังไง ที่ได้ออกมาวันนี้ก็คือแบบค่อนข้างดีมาก เก็บแบบคนกำลังถ่ายพลุหรือว่านักร้องมา stage แล้วก็เป็นพลุข้างหลังอะอะไรเงี้ยมันมีความแบบเป็น mood shot คือสวยมากนะ นี่คือรูปที่ทีมเราถ่ายมาทั้งหมดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Mandarin Oriental นะคะ ซึ่ง Fender นะคะมาถ่ายภาพพลุวันนี้นะคะ ปกติแล้วก็ถ่ายภาพวันลอยกระทงที่นี่แบบเกือบทุกปีเนาะ แต่ปีนี้แบบค่อนข้าง special หน่อยนะ เรามาทั้งทีมวิดีโอแล้วก็ทีมภาพนิ่งเนาะ แล้วก็มีวิดีโอ2กล้อง แล้วก็ภาพนิ่ง2กล้อง แล้วก็มีตัวโดรนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะ Fender จะพาไปถ่ายภาพพลุกัน ทุกคนอยากรู้ไหมว่าถ่ายพลุยังไง ก่อนจะถ่ายพลุนะสิ่งที่ต้องทำคือไหว้ค่ะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ ปีแล้วถ่ายมาแล้วเราเพิ่งรู้ว่าเรามีประสบการณ์อย่างหนึ่งก็คือปกติจะใช้นิคอนเนาะ ปีแล้วใช้โซนี่แล้วก็ปัญหาที่เจอก็คือเราไม่ได้ปิดโหมด NR กับไม่ได้ปิดไอตัว Stabilize ทำให้เวลากดชัตเตอร์ทีนึงแล้วมันทำให้ค้างนานมาก แบบกดชัตเตอร์ครั้งหนึ่งแล้วแบบว่ามันโหลดอ่ะ มันแบบ processing รูปแบบเป็นหลายวิอ่ะ ก่อนที่เราจะไปกดชัตเตอร์ใหม่ได้นะ ปีนี้เราก็เลยไหวตัวทันในการที่ว่าปิดของตัว NR ก่อนนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเข้าไปที่ไปที่เมนูเนาะ แล้วก็เลือก Image Quality นะคะ แล้วก็เลือกมาที่ Long Exposure NR นะคะ ตัวนี้ต้องปิดไว้นะคะ มันจะทำให้แบบว่าถ่ายต่อได้ แล้วก็อย่าลืมอย่างที่ต้องปิดเข้า Setting นะคะ แล้วก็เข้า Shooting แล้วก็เข้า Image Stabilization นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Steady Shot นะคะ ก็ต้องปิดนะคะ มีต้องปิด2อย่างนี้นะ ไม่งั้นอ่ะ เวลาคุณถ่ายรูปรูปหนึ่งปุ๊บใช่ไหม แล้วมันก็จะหาแบบมันจะนานมากที่เราจะแบบกดชัตเตอร์อีกรูปหนึ่งได้ แล้วก็ปีนี้เรา plan ถ่ายพลุ2ฝั่งก็คือฝั่งโรงแรม ถ่ายกลับไปอีกฝั่งนึงกับอีกฝั่งนึงถ่ายกลับมาให้เห็นโรงแรมนะ ที่ได้ออกมาวันนี้ก็คือแบบค่อนข้างดีมาก เพราะว่าตอนที่เขาว่าจุดพลุโรงแรมอื่นเราก็เก็บแบบเป็น mood shot หมายความว่าเก็บแบบคนกำลังถ่ายพลุหรือว่านักร้องมา stage แล้วก็เป็นพลุข้างหลังอะอะไรเงี้ยมันมีความแบบเป็น mood shot คือสวยมากนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องขึ้นหน้าโรงแรม แต่พอพลุของโรงแรมขึ้น หรือว่าพลุของโรงแรมตรงข้ามขึ้นอะเราก็เลือกเก็บมุมกว้างเพื่อจะได้เห็นว่าแบบเห็นบรรยากาศเห็นคนนี้ เห็นคนอยู่ตรงนี้ เห็นเวทีตรงนี้ แล้วก็เห็นคนถ่ายข้างหลังเป็นพลุคือแบบมันเป็น feeling ที่แบบ festive มันดูแบบลอยกระทงเนาะ โจทย์ในการถ่ายงานปีนี้นะเขาต้องการให้มีความเป็นแบบ celebration แต่แบบมีความ luxury นะ ซึ่งถ่ายที่ Mandarin Oriental แล้วนะคะ ไม่มีความธรรมดา มันต้องมีความแบบ luxury ด้วยนะคะ ก็เวลาจะถ่ายรูปพวกนี้อาจจะต้องคิดถึงในมุมที่เขาจะไปทำการตลาดได้นะ ก่อนหน้านี้เฟนเดอร์ถ่ายแบบเขาก็บอกว่าแบบพลุใช้ไม่ได้ เพราะว่าปีที่แล้วที่ถ่ายก็คือพลุแบบตึกมันไม่ตรง แต่ว่าพลุสวย แต่ว่าปีที่แล้วที่เราถ่ายก็คือเราข้ามไปอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็ใช้ 14-24 แหงนกลับมา ก็คือเข้าใจมุมแหงนไหมคะ แล้วโรงแรมข้างล่างก็คือพลุจะแบบ พลุจะไม่ตรงอ่ะ แล้วก็นอกจากพลุไม่ตรงแล้ว แล้วก็ตึกก็ไม่ตรง แล้วว่ามาปรับในโปรแกรมก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าระยะถอยของเราก็คือมีแค่แบบช่วงแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงหนึ่งเอง มันก็ไม่ค่อยได้ ปีนี้ก็เลยวางแผนนะ ทีมเราอีกคนนึง เราเก็บฝั่งโรงแรมเพื่อจะยิงไปอีกฝั่งนึงเนาะ ฝั่งโรงแรมที่เราเก็บเราก็จะเห็นอยู่ตรง stage เพื่อจะได้เห็นนักร้องร้องเพลงแล้วข้างหลังเป็นพลุ คนถ่ายรูปแล้วข้างหลังเป็นพลุอะไรเงี้ย เราเก็บ mood shot ประมาณนั้น แล้วก็เก็บพลุด้วย แต่ว่าช่างภาพอีกคนนึงอ่ะเราจะไปอยู่อีกฝั่งนึง แล้วก็เก็บตึกให้ตรงก่อน แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งไปเก็บพลุให้ตรงของจากสะพานตากสินนะคะ แล้วก็รูปก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญในการถ่ายรูปพลุนะ อย่างแรกก็คือกล้องนะคะ แล้วก็เวลาถ่ายเนี่ยอย่าลืมเอาสายคล้องกล้องออกเนาะ มันจะได้ไม่มีแบบความสั่นไหว ที่สำคัญอย่างที่สองก็คือเลน เลนก็จะเป็นเลนช่วงไวๆเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสายลั่นชัตเตอร์นะคะ เวลาเรากดมันไม่นิ่ง มันมี2วิธีที่แก้ คือถ้าเรากดชัตเตอร์แล้วมันไม่นิ่งภาพมันจะสั่น หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะแบบตั้ง timer นิดนึงแล้วก็กด แต่เราคิดว่า timer ไม่ work เราคิดว่ายังไงมีสายลั่นชัตเตอร์ดีที่สุด แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือขาตั้งกล้องนะ วันนี้เรามา FenderFoto 190 นะก็แล้วหัว 410 ค่ะ หัวแบบนี้มันค่อนข้างดีอย่างที่แบบเนี่ยบิดขึ้นบิดลง บิดได้3แกน ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่าง แล้วก็ซ้ายขวาอะไรเงี้ย เวลาขยับแค่เนี้ยมันก็แบบเพราะมันไม่ตรงแล้วก็หมุนนิดๆหน่อยๆ อันเนี้ยขาตั้งดีมากเวลาจะถ่ายแบบตึก หรือว่าจะถ่ายแบบพลุอะไรเงี้ยดีมากๆเลยนะ เรามาพูดถึงการตั้งค่ากล้องกันค่ะ การตั้งค่ากล้องเวลาถ่ายพลุไม่ได้มีอะไรเลยทุกคน ทุกคนก็ปรับนะคะ ก็คือเราใช้โหมด M เนาะ แล้วเราก็ปรับหมุน speed shutter ให้เป็น bulb mode ก็คือหมุนให้จนสุดเลยมันจะตัว B ขึ้น นี่ยังไม่สุดเห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ นี่ เห็นไหมตัว B ขึ้นแล้ว bulb mode นะคะ ตัวนี้ก็คือ โหมดนี้คืออะไร โหมดนี้ก็คือเวลาเรากดชัตเตอร์เท่าไหร่ เรากดสายลั่น โหมดนี้ก็คือเวลาเรากดสายลั่น กดปุ๊บ ปล่อยตอนไหน มันก็หยุดชัตเตอร์ตอนนั้น แปลว่าเราสามารถควบคุมชัตเตอร์ได้อย่างเช่น เวลาเราถ่ายพลุใช่ปะ เราอ่ะต้องมีสมาธิ ปีที่แล้วเราลนใช่ปะ ปีนี้เรามีสมาธิแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะ สัก3ที ก่อนที่จะทำอะไรนะ ช่วงนี้ต้องมีสติหน่อย เพราะว่านอนน้อย ตอนแรกเราก็แบบ เวลาเราได้ยินเสียงพลุอ่ะ ปึ้ง เราก็เริ่มละ เราก็เริ่มมองไอ้ที่มันแบบค่อยๆวิ่งก่อน พอเห็นมันวิ่งปุ๊บเราจะกดละ ปุ้ม พอมันแตกปุ๊บ เราก็หยุดกด มันจะกลายเป็นดอกไม้เป้งอย่างเงี้ย สมมุติว่าพลุเป็นแบบนี้ กำลังจะแบบขึ้นแล้วปุ๊บ เรากดชัตเตอร์ละ แล้วก็ปุ๊บ เราก็ปล่อย อย่างเงี้ย เป็นอย่างงี้ไปเรื่อยๆ กดนะ กดชัตเตอร์ ปุ๊บ ปุ๊บ ปล่อย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโหมด B โหมด bulb mode นะคะ หมายความว่าเราสามารถ control ชัตเตอร์ได้ เรามาพูดถึงการตั้งค่ากล้องอย่างอื่นนะคะ นอกจากโหมดแรกที่เราต้องทำก็คือ bulb mode แล้วค่า F เนี่ย เราต้องเปิดให้แบบว่าเป็นค่าที่มันเลขเยอะๆ เพื่อที่จะให้แสงมันเหลือน้อยที่สุด เพราะว่าเวลาเราถ่ายพวกเนี้ยมันจะลาก speed shutter นาน พอลาก speed shutter นานมันก็จะเป็นแบบแสงมันก็เข้าในกล้องเยอะ มันก็ทำให้ว่าภาพสว่าง มันทำให้เราต้องเพิ่มค่า F ไปเยอะๆเลยอะไรเงี้ย ก็แล้วก็ ISO นะคะเราต้องปรับให้เหลือน้อยที่สุด ก็คือแบบปรับ ISO สักแบบ100 200 ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตั้งค่าเราไม่ตั้ง auto white balance เราก็จะตั้งเคลวินสักค่าหนึ่งอะแล้วค่อยมาแก้สีทีหลัง อย่าลืมเปลี่ยนเป็นแบบโฟกัสเป็น Infinity นะคะ เพื่อที่กล้องจะได้ไม่ไปวิ่งหาจุดโฟกัสเนาะ จะได้โฟกัสไปที่จุดที่แบบ Infinity จุดที่ไกลประมาณนั้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมปิดตัวที่เราบอกเนาะ ตัว NR กับตัว Steady Shot นี่คือรูปที่ทีมเราถ่ายมาทั้งหมดค่ะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้นะคะ ถ่ายพลุตั้งค่ากล้องยังไงนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฟนเดอร์นะคะ แล้วก็อยากให้เฟนเดอร์ทำคอนเทนต์อะไรต่อไปนะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย